หน้ายาวที่เมืองนอกเนี่ย
ครับ
คือไม่ได้เติมแอลกอฮอล์นะเขาใช้เมทานอลเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
คือคือเหนือกว่านี้อีก step หนึ่งแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็น
ใช่ครับ
supercharge
อ่า
แบบตัวท็อปเครื่องยนต์น่าจะ สองหมื่น
Supercharge วี
ซีซีได้มั้งใช่ไหมเป็น
แปดใช่
full size แบบ super big block เลยอ่ะ
ใช่หมื่นลูก
เอาเลยเว้ย burn ติดเว้ยเฮ้ย
burn สวย อันนี้ burn สวย
คันนี้คันใหม่นะครับสองเกือบ สองพัน ม้า
Up next, car number one, Siam Boon Choi from Siam Prototype. His first run was seven point nine six one second.
ผมว่ารอบแรกเชื่อไหมเขาเนี่ย boost น้อยจิมมี่เชื่อป่ะ
ครับ อ่า
รอบนี้ผมว่า boost หนัก เพราะดูจากการ
การ burn เนาะ burn ติดด้วย
burn เนี่ยใช่ ใช่ใช่ burn ติดเนี่ย boost หนักแน่ครับ เพราะรอบแรกผมว่า
แรง
ใช่มาดูคันนี้ครับหกวินาที หรือไม่ครับ
จะเห็นเลขหกไหม มาลุ้นกัน
สยามบุญช่วยจากสยามโปรโตไทป์ครับ ดีมาก ดี
สวย
ชื่นใจ
โอ้ตรงเดเลย
ชื่นใจ ชื่นใจ
โอ้โห
เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ
เวลาดีกว่าเดิมนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์
เวลาเก่า เจ็ดจุดเก้าหกหนึ่ง
ครับผม
ก็ได้ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ back up ไป
ครับ
อืม น่าเสียดายครับ เหมือนไม่มีพลังอ่ะ
อ่า
ผมว่าคันนี้มีปัญหาแล้วครับ
One two
His first run was seven point nine, but his second run is seven point seven, so he can back up his time by seven percent.
หนึ่งสอง
So he will use seven point seven seven zero second for his record.
one microphone one two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ one two eight one two
อื ม อ่ะเดี๋ยวเราส่งไปให้กับดีเจต้นด้านล่างครับ ใครที่หมั่นไส้ไม่ชอบปากมันเคลี้ยงรองเท้าลงมาเลยครับ ต้นเชิญ
หลังจากที่เราไปชมหน้ายาวกันไปแล้วเรียบร้อยก็คงจะถูกอกถูกใจกันไปนะฮะ ผมมาอยู่ที่บริเวณริมอัฒจันทร์ครับคุณผู้ชมครับ สัญญาณเสียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมามอบของที่ระลึกจาก ecushop ขอบคุณ ecushop ด้วยครับ ส่งเสื้อไปกับพวกผม ใครอยากได้ส่งเสียง มันมองไม่เห็นน่ะมันมองไม่เห็น คนที่อยากจะได้ชูนิ้วกลางขึ้นมาเลยครับผม เจ๊ครับ ยอดเยี่ยมมากมานี่ครับ มานี่เลยครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณชบาแก้วนะครับผม มาชมการแข่งขันของเรา สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับขยับมาข้างหน้าเลยครับ ไม่ต้องอายครับ ไม่ต้องอายสบายๆครับ อันนี้หน้าผากหรือลานจอดฮอฮะ โอ้โห ชื่อคุณอะไรครับ คุณน้ำฝน วันนี้คุณน้ำฝนมาใครครับ พี่ชายของคุณน้ำฝน คุณน้ำคุณน้ำฝนเอ้าฝั่งนู้นตะโกนมาอีอ้วน เอ้าเฮ้ย รู้ด้วย คุณน้ำฝน ชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษ
เพนค่ะ
open ปกติเรา open มาเราเปิดป่ะ เปิดด้วย โอ้ เปิดก็ไม่น่ามีใครดูนะครับ สภาพนี้ ทรงอย่างนี้กูก็ไม่ไหวนะครับผม คุณน้ำฝนมีแฟนยัง มีแฟนหรือยัง ตอบเลย
ยังค่ะ
ยังไม่มี สเปคผู้ชายเป็นไง ผมจะตามหาคู่ให้พี่แล้วแจกเสื้อไปทั้งคู่เลย ชอบแบบไหน
แบบ แบบแบบเนี้ยค่ะ
แบบนี้ ใครที่หุ่นเหมือนถังขยะชูมือเลยครับ ชูมือเลยครับ ผมจะให้คู่เลย ต้องสูงเท่าพี่ฝนด้วย พี่ฝนสูงเท่าไหร่ร้อยสามสิบเออฝนฮะ นี่คนหรือหลักกิโลครับผม พี่ฝนตามหาเนื้อคู่ รับเสื้อยืดไปเลยจาก ecushop ใครคิดว่าเหมาะสมกับคุณฝนชูมือ ไหนฮะคนนี้ฮะนี่มาแล้วมาแล้ว พี่ผู้ชายใส่เสื้อบุรีรัมย์ลงมาตรงนี้เลยปรบมือหน่อยเลยมาเลยอ่าเราจะเห็นการผสมพันธุ์ปลาพยูนแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูวางไข่ครับคุณผู้ชมครับ วางไข่ไว้ที่บ้านแล้วมาคุยกันที่นี่ แบบนี้ได้ไหมอารมณ์เหมือนบัวขาวปอประมุกนึกภาพนะ ถ้าสองคนนี้มันเอากันนะ ลูกเกิดมาว่าหมอไม่กล้าทำคลอดเอาเหอะ น่ารัก พี่ผู้หญิงชื่อฝน พี่ผู้ชายชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อหมอครับ
พี่หมอกนะครับผม พี่หมอกไม่ใช่ผู้โชคดีธรรมดาครับ หมอก หมอกหงอยนะครับผม หมอก พี่หมอกชิอ๋อพี่หมอกเขาย้อมอยู่แล้วไม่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 งอกนะครับ พี่หมอกชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษครับ
ครับ ไอ้ชอบไอ้หัวยาวๆน่ะไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ชอบ
แม่งเอาสล็อตเสียเลยอะ รุ่นเอาแบบรุ่นหัวยาวๆเรียกรุ่นนี้เป็นกระแทะโอเพนนะครับผม ที่พี่เห็นนะครับหน้ายาววันนี้ผมมีเสื้อยืดมามอบให้กับทั้งสองท่านสุภาพสตรีคงไม่ต้องถอดเสื้อรับไปเลยมาฮะจาก ecushop ครับขอบคุณของรางวัลจาก ecushop ด้วยมอบให้กับพี่ฝนหนึ่งตัวแล้วก็พี่หมอยออกหมอกอ๋อยอะไรเนี่ยนะฮะให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม มีเวลาลองเอารถไปใส่กล่อง อี ซี ยู อยู่ตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่ครับพี่
เอ่อใช้
Honda Wave และเรื่องของมึงเลยเรื่องมึงเลย เรื่องของมึงเลยใช้ Honda Wave สวัสดีครับไปไหนครับไปเยี่ยวนะครับขอเยี่ยวโดยสวัสดิภาพนะครับพี่เชิญครับผมเชิญครับเชิญครับ แจกอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงนะครับ ของกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับวันนี้ท่านมาให้เกียรติพวกเราด้วย นานๆท่านจะออกสื่อสักทีหนึ่งนะครับคุยกับท่านหน่อยท่านครับสวัสดีครับท่าน ท่านครับ uh, how you feel about this competition ท่านรู้สึกไงบ้างครับวันนี้รถสนุกไหมครับท่านครับ เฮ้ย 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 ยิงเหรอ ยิงเหรอเอาเฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสื้อเสื้อมาดิเสื้อเฮ้ยเอาเสื้อไปกูไม่แก้ละเสื้อเสื้อเอาเสื้อไปแจ็คเก็ตกูด้วยไหมแจ็คเก็ตกูด้วย แจ็คเก็ตแม่งก็ไม่เอารองเท้ารองเท้ากูเลย เอารองเท้าไป มึงยิงเหรอ ล้อเล่นชื่ออะไรครับ คุณพ่ออยู่ไหนครับคุณพ่อ คุณพ่อครับ พ่อมีปืน ลูกคุณพ่อน่ารักมากหนูอยากขี่ควายเล่นไหมลูก แต่น่ารักอ่ะให้น้องไปนะครับเอาปรบมือกับน้องหน่อย มึงอะไรอีกอ่ะมึงน่าจบแล้วนะเว้ยเสื้อแม่งก็จบแล้วนะเว้ย ข้องใจเหรอ เจอโค้งหน้าปะล่ะ โอ้โธ่หมดตัวอ่ะเดี๋ยวกลับไปชมการแข่งขันกันต่อไปขอบคุณน้องด้วยก็ขอโทษน้องเล่นกับน้องแรง โทษนะครับ
ระหว่างดีเจต้นเดินกลับนะครับ จะเคลี้ยงรองเท้าจะอะไรก็เรียนเชิญนะครับ ทำเด็กร้องกับพ่อเขาเอาเรื่องนะเว้ย เนี่ยตลอดอะเด็กร้องตลอดไปงานไหนก็ร้องตลอด ขอถุงเท้าให้ถุงเท้า ถอยทิศให้ถุงเท้า อ๋อจับมือหอมมือโอ้ยเป็นซูเปอร์สตาร์ไปละเพื่อนผม ถุงเท้ายังมีคนเอา Dragster อีกหนึ่งคันครับ คันนี้น่าจะเป็นของรามเจ็ดสิบเจ็ดครับ
Up next, car number five, driver Bunta Wanalak from Ram seventy-seven Speed D Pro Shop. His first run was seven point four seven four second with two J Z engine.
Super Max เบนเอ่อดีดีเซลเบนซิน Super Max เบนซินนำรถเข้ามาเลยครับ Super Max เบนซินและดีเซลนำรถเข้ามาเลยครับ Super Max เบนซินแล้วก็ดีเซลนำรถเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตกขบวนนะ เสียสิทธิ์เลยนะครับ บุญตารอบที่แล้ว เก้าจุดเจ็ด เอ้ย เก้าจุดสี่เจ็ดสี่ ครับ รอบนี้จะ back up เจ็ดสิบ ได้นะ
เป็นเครื่องญี่ปุ่นที่มาแข่งกับเครื่องอเมริกัน
ใช่
เครื่อง สอง เจ
เจ็ดจุดศูนย์ ได้
อ่ามีสิทธิ์นะฮะ
เจ็ดจุดหกสองเก้า
เจ็ด
ครับ back up ได้ครับ ใช้เวลาที่ เจ็ดจุดสี่เจ็ดสี่ ครับ มาดูกันต่อไป
He can back up his own time, so he will use his first run uh, seven point four seven four second.
Yeah, thank you.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
อืม บรรยากาศตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้เช็คล่าสุดนะครับ เช็คล่าสุดตอนนี้หน้าสนามรถติดแล้วนะครับท่านผู้ชมลานจอดรถตอนนี้โซนหนึ่งเต็มไปละ
โอ้
โซนสองเต็มละตอนนี้เหลือโซนสามครับตอนนี้ข้างหน้ารถติดมากนะครับเดินทางเข้ามาเรื่อย
โอ้โห ครับขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ
ๆครับ โอ้น่ารักจังเลยครับ
อืม ขอได้ไหม
คือลูกเขาจะไปขอได้ไง bye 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 เอ้ยดูโดนตัวไหนมันมันดีจังเลยครับ
คุณพ่อน่ารักคุณพ่อน่ารักเมื่อกี้เดินไปเขาน้องน่ารักมาก
ครับ
ครับ
อืม
คืออยากให้ลูกน่ารักแบบนี้ง่ายนิดเดียว
ครับ
ทำไง
อยากมีลูกน่ารักน่ารักป่ะ
ทำไมครับ
โอ้โหผมบอกตรงชีวิตผมอยากมีลูกน่ารักแบบพี่คนนี้
วะ
อืม
คือ
แบบถ้ามีลูกสาวอยากน่ารักแบบนี้จะทำไงฮะ
ง่ายมาก
ทำไง
ให้แฟนคุณไปนอนกับเขานอนกับคุณพ่อน้อง
เออ
เนี่ยเดี๋ยวจะมีลูกออกมาน่ารักน่ารักเลย
ไม่เหนื่อยด้วยนะ
ไม่ต้องออกแรง
แล้วเหมือนด้วยนะ
แปะพิมพ์นิยม
เอาเมียมึงไปสิ
<laughs> เอาฮะเดี๋ยวเราเบรกกันตรงนี้สักครู่ดีกว่าช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับที่นี่ ecushop SoupedUp Thailand Record สองพันสิบห้า รอบชิงชนะเลิศครับ
เดี๋ยวเจอนะ
รูปแบบใหม่ของกลางปี Channel เป็น จี ที Channel
สุดยอดความเร็วระดับโลก หยุดทุกสายตา พิสูจน์ความพร้อม ความแม่นยำ ความทรหด ท้าทายทุกความมุ่งมั่น และสะกดลมหายใจกับทุกพลัง ร่วมเดินทางไปสัมผัสความเร็วระดับโลกกับเรา สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ลุยกันต่อเนื่องครับกับ ecushop Top สิบ Dragster SoupedUp Thailand Record สองพันสิบห้า ในรอบชิงชนะเลิศสดๆที่นี่ที่บุรีรัมย์ Dragster Track จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Dragster
โอเค
Track
ครับขออภัยฮะ
ข้าวมันไก่อร่อยมากครับ เพิ่งกินไปเมื่อกี้นี้
กินข้าวมันไก่เหรอ
ตอนพักเบรกคนเออสิ่งน่าสนใจโอ้โหหิว
อ้วนอ่ะกินข้าวมันไก่ก็อ้วนไงผมทานไม่ได้พวกนี้
กิน กินเถอะ
ผมก็เลยสั่งข้าวขาหมูไป
โหหนักกว่าเดิมไอ้บ้า คันนี้คันแชมป์ปีที่แล้วครับ
เขาคือใครครับคุณโก้
คันนี้สยามบุญช่วยครับขับสองคันนะรุ่นนี้
อ่ะปรบมือส่งเสียงเป็นกำลังใจกับสยามบุญช่วยกันหน่อยแล้ว
อ่าแชมป์ปีที่แล้วครับ
Up next, car number one one one, driver Siam Bun Choi from Siam Prototype. His first run was seven point three six three seconds.
เดี๋ยวจะมีของรางวัลไปแจกอีกเหมือนเมื่อสักครู่นี้
นี่เหมือนอเมริกาไหมถอยหลังก็ถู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 
ก็ถูถูทำไมอะพี่คุณโก้
ถูเอาเศษฝุ่นเศษกรวดเศษอะไรอย่างเงี้ยขี้ยางออกเพื่อให้หน้ายางมันจับเต็มๆไง
อ๋อ ครับ
ครับสะอาดที่สุดยิ่งดี
ครับ
อืม คิดง่ายๆยางใหม่อ่ะเวลาที่ไปซื้อแกะห่อเสร็จใช่ไหมท่านลองถูกับพื้นเลย
ครับ อืม
ดูดดีแล้วเกินเห็นป่ะแต่พอใส่รถแป๊บเดียวก็จบแล้วฝุ่นมันเยอะ
อ๋อ ครับผม
ครับนี่คิดง่ายๆอย่างเงี้ย
He was the fastest in two thousand fourteen.
ดีมากตรงเป๊ะเลย Dragster ครับวิ่งได้ตรงเป๊ะสยามบุญช่วย
นิ่งนะฮะ นิ่งเลย
เจ็ดศูนย์มาเบิกเลิกเบิกชัยเจ็ดสองสี่สี่เลยครับ
โอ้โห
ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคุณผู้ชม
สามร้อยนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงทุ่นท่วนครับเข้าเส้นนะสามร้อยนะครับ
His time was seven point two four four seconds, three hundred and kilometers per hour.
อืม ต่อไปครับเราจะไปในรุ่นของ Super Max Drag เอ่อ Super Max เบนซินครับ